เห็นจากรีวิวของคุณมังกรค่ะเลยตัดสินใจตั้งแต่ชมรถครั้งแรกเลยค่ะ รู้สึกว่ามั่นใจแล้วก็เชื่อใจมากๆเลยค่ะกับคุณมังกรใช่แล้วค่ะตอนจองอยู่ฟินแลนด์
ใช่ไหมฮะ ก็เดินผมพาคอวิดีโอดูรถไม่ถึง10 นาทีคุณแป้งตัดสินใจจองเลย ท่านนี้ที่ซื้อรถกับเราเป็นลูกค้าออนไลน์จองรถมาแบบไม่เห็นรถเลย ส่งมอบความสุขกันอีกแล้วครับวันนี้นะครับผมเตรียมส่งมอบรถ BMW X1 ผ่านออนไลน์นะครับผมรถคันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ลูกค้าท่านนี้ที่ซื้อรถกับเราเป็นลูกค้าออนไลน์จองรถมาแบบไม่เห็นรถเลยนะครับผมและที่สำคัญคือเป็นการซื้อรถข้ามประเทศกันเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนลูกค้าจะจองมาเนี่ย ตัวลูกค้าเองนะครับอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์นะครับผมชมรถกับผมผ่านการ call วิดีโอดูรถคุยกันไม่ถึง10 นาทีครับตัดสินใจจองเลยและพอจนถึงวันนี้ลูกค้าได้กลับมาที่ไทยแล้วให้ผมจะส่งไปที่บ้านที่จังหวัดชลบุรีด้วยนะครับผมก็คือ 100% ซื้อรถผ่านมือถือครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับว่าเฮ้ยทำไม ถึงกล้าซื้อรถกับมังกรยูสคาร์เนี่ยซื้อรถข้ามประเทศแล้วก็ซื้อรถแบบออนไลน์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาต ต่อตรงไปหาลูกค้าเลยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเดี๋ยวเรามาคุยกับลูกค้ากันนะครับผมตรงไปหาลูกค้าเลยนะครับ โอเคลูกค้ามาแล้วครับสวัสดีครับคุณแป้งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแป้งนะครับเป็นลูกค้าออนไลน์นะครับผมต้องบอกเลยเนาะคุณแป้งเนาะตอนคุณแป้งจองรถคันนี้คุณแป้งอยู่ประเทศฟินแลนด์ ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะตอนจองอยู่ฟินแลนด์ค่ะ
อยู่ฟินแลนด์แล้วก็เดินผมพาคอวิดีโอดูรถไม่ถึง10 นาทีคุณแป้งตัดสินใจจองเลยผมขอสอบถามนิดนึงครับว่าทำไมถึงกล้าจองรถแบบข้ามประเทศเลยแล้วแบบยังไม่เคยเห็นตัวรถนะครับ
เห็นจากรีวิวของคุณมังกรค่ะเลยตัดสินใจตั้งแต่ชมรถครั้งแรกเลยค่ะ รู้สึกว่ามั่นใจแล้วก็เชื่อใจมากๆเลยค่ะกับคุณมังกรสำหรับการซื้อรถครั้งนี้ค่ะ
อ๋อครับขอบคุณมากครับคุณแป้งก็ตอนนี้รถกำลังอยู่ในระหว่างการเตรียมขึ้นรถสไลด์แล้วนะครับอันนี้ก็คือรถของคุณแป้งนะครับผมตามที่แจ้งไปเนาะแล้วก็รถสไลด์ก็เป็นใช้รถสไลด์แบบ VIP เลยนะครับเพื่อความปลอดภัยในตัวรถครับคุณแป้งก็เดี๋ยวหลังจากวางสายจากคุณแป้งไปปุ๊บรถก็จะทำการขึ้นสไลด์และเดินทางวันนี้เลยนะครับผมแล้วก็ถึงอีกทีน่าจะเป็นประมาณพรุ่งนี้ช่วงเช้าเพราะว่าตอนนี้ก็เย็นละ 4-5 โมงละ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ได้เลยครับผมก็วันนี้เป็นฤกษ์ดีของคุณแป้งแล้วก็ครอบครัวนะครับผมก็ขอให้รถคันนี้นะครับนำพาเงินนำพาทองเข้าบ้านร้อยเท่าพันเท่าแล้วก็มีความสุขกับรถคันใหม่นะครับคุณแป้งนะ
ขอบ คุณค่ะ
ได้เลยครับนี่ก็คือบรรยากาศการส่งมอบรถแบบออนไลน์นะครับ
ค่ะ
อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้จริงๆ ขนาดอยู่ต่างประเทศก็ยังซื้อได้ที่มังกรยูทคาร์ครับ วันนี้ก็เป็นฤกษ์ดีของ คุณแป้งนะครับ ก็ร่วมแสดงความยินดีกับคุณแป้งด้วยนะครับ Congratulations โอเคครับคุณแป้งขอบคุณมากครับถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายคลิปต่อนิดนึงเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ในไลน์กันอีกทีนึงนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ได้เลยครับขอบคุณคุณแป้งมากๆครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงครับ นี่ก็คือการซื้อรถแบบออนไลน์ของทางมังกรยูสคาครับ คือจะอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ครับ เพราะว่าเรื่องรถเนี่ย ผมการันตีให้หมดทั้งสภาพรถถังแล้วก็มีการันตีหลังการขายให้ด้วยนะครับ ก็คือดูแลกันไปให้เหมือนรถใหม่ที่สุดเท่าที่มือ 2 เป็นได้ครับ ก็วันนี้มาร่วมแสดงความยินดีกับคุณลูกค้าด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้รถสวยๆแบบคุณแป้งนะครับ ติดต่อเรามาครับสำหรับวันนี้ผมมังกรยูสคาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ